ตี 3ของทุกคืน เสียงเห่าโหยหวนของเจ้าขาว หมาจรประจำหมู่บ้าน ที่หันหน้าเข้าหาบ้านร้างท้ายซอย มักจะทำเอาชาวบ้านพากันขนลุกซู่ และก่นด่าว่ามันเห็นผีจนน่ารำคาญ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะทำให้คนทั้งซอยต้องหลั่งน้ำตา กลางดึกคืนหนึ่งที่ทุกคนหลับลึก เกิดเหตุไฟไหม้จากไฟฟ้าลัดวงจรเงียบๆภายในบ้านไม้ของคุณยายที่นอนป่วยติดเตียง ควันสีดำเริ่มหนาทึบ ปกคลุมไปทั่วห้อง โดยไม่มีใครรู้ตัว ทันใดนั้น เจ้าขาวรีบมุดรูรั้ว พุ่งเข้าไปในกองควันอย่างไม่คิดชีวิต มันใช้ปากเล็กๆ คาบแขนเสื้อของคุณยาย แล้วออกแรงลากร่างที่ไร้เรี่ยวแรงออกมาจนถึงหน้าบ้านอย่างสุดกำลัง ภาพสโลโมชั่น หมาจรตัวสั่นเทา พยายามปกป้องชีวิต ท่ามกลางกลุ่มควันดำ พร้อมเสียงเห่าเรียกชาวบ้านดังระงม ทำให้ทุกคนตื่นขึ้นมาช่วยได้ทันเวลา ก่อนที่ไฟจะเผาวอดทั้งหลัง วินาทีที่คุณยายรอดชีวิต ทุกคนจึงได้เข้าใจว่าสิ่งที่เจ้าขาวทำมาตลอดทุกคืน ไม่ใช่การเห็นสิ่งลี้ลับ แต่มันคือการเฝ้าระวังภัย และทำหน้าที่เป็นฮีโร่ผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็น เพื่อดูแลทุกคนในหมู่บ้าน ด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ที่สุด เท่าที่สุนัขตัวหนึ่ง